กลับมาเกาะติดตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นหยุดทำการซื้อขายนะคะ ย้อนกลับไปดูภาพวันศุกร์กันก่อนค่ะ ช่วงปิดตลาดนะคะ ปรับตัวขึ้นมาแรงค่ะ สิบเอ็ดจุดสามเก้า จุดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบจุดหนึ่งสาม จุดนะคะ แต่ว่านักลงทุนต่างชาติขายออกมาเยอะหน่อยนะคะ ห้าพัน ล้านบาทค่ะ ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ทันทีที่เปิดทำการซื้อขายเปิดปุ๊บแดงปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับหุ้นทั่วโลกหลังจากมีความกังวลเรื่องการเลือกตั้งที่อิตาลีนะคะว่ายังไม่มีความชัดเจนล่าสุดคุณโมนายลงมาแรงเลย
สิบสี่จุดสามเจ็ด จุดแล้วนะครับดัชนีก็หลุด
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดไปเรียบร้อย มาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดหก จุด มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็โดนขายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงานรวมถึงกลุ่มแบงก์ด้วย แล้วก็กลุ่มค้าปลีก ซี พี โอ ครับ ลงมา หนึ่ง บาท ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ แจสมินยังสวนทางขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาได้ ห้า สตางค์อยู่ที่ หกบาทหกสิบ ยู เอ็ม ไอ ครับ ขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ส่วน Advance นะครับ ลงมา สอง บาท ขออภัยครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ สองร้อยสอง บาทนะครับ แล้วก็ด้าน ซี พี เอฟ อีกตัวหนึ่ง ลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาอยู่ที่ สามสิบสามบาท ยี่สิบห้า สตางค์แล้ว
ค่ะ ความกังวลตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ก็ทำให้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของนิวยอร์กนั้น ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะแรงนะคะ และถ้าหากว่าให้ไปดูดาวโจนส์ก็หลุด
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดมาตั้งแต่ช่วงวันจันทร์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้พูดคุยทิศทางหุ้นไทยวันนี้กับรองกรรมการผู้จัดการจากบล.เค
ครับ
ที ซีมิโก้นะคะ อยู่ในสายแล้วกับคุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโมนายคุณธนวันครับ
ค่ะ ดูจากสัญญาณหุ้นไทยตอนนี้นี่ปรับฐานไหมคะ
ก็จะใช้คำปรับถามว่าใช้คำพักตัวมาลงลงมาตามตลาดเพื่อนบ้านดีกว่านะฮะนะครับนะ
ค่ะ
อืม
เหตุผลที่กล่าวอย่างนี้เพราะว่าดูจากแนวโน้มตลาดเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆวันนี้เองเนี่ย ปัจจัยตลาดเองเนี่ยผมว่าในบ้านเราภายในมันมันมันไม่ได้มีอะไรนะฮะนะครับนะก็ของนอกเองก็คือเป็นการเล่นไปตามกระแสเรื่องของของการเมืองของของอิตาลี
ค่ะ
นะครับนะก็คือเขาไม่มั่นใจว่าอิตาลีนั้นถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลปุ๊บชุดใหม่เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะดำเนินการรัดเข็มขัดตามแผนเดิมที่เขาให้ไว้ได้หรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็เหมือนกับว่าถ้าไม่ได้โดยนี้ยุโรปก็อาจจะกลับมาใหม่ว่ากันว่ากันอย่างนั้นนะครับนะฮะก็ทำให้ภาพที่ออกมาก็เลยมีการกระทบไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับนะแต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องบอกเขาว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ตลาดมันคาดหวังเข้าไปก่อนทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะฮะนะครับเพราะวันนี้เองยังไม่ทราบว่าผลการเมืองที่สุดท้ายแน่นอนจะเป็นยังไงกันแน่ยังยังยังไม่มีใครทราบในในแง่ของของของ bottom line ของเขานะครับนะ
ค่ะ
และในช่วงนี้บ้านเราก็อาจจะว่าขึ้นมาแรงแล้วก็ก็เลย take profit กันไปเลยนะครับนะถ้ามองในใจแบบนี้ผมว่ามันก็มองได้หลายมุมนะถ้ามองในเชิงบวกก็มองได้ว่าถ้ามองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเหมือนตลาดพักตัวพักตัวไปในตัวด้วยนะครับหลังจากที่ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาติดต่อกันในช่วงสัปดาห์ก่อนนั้นถ้ามองจุดนี้ถือว่า
อืม
จะเป็นการเปิดแก๊ปการขึ้นที่ดูน่าสนใจกว่าด้วยซ้ำไป
อืมเอ๊ะแล้วถ้าหากว่าไปดูปัจจัยในประเทศของบ้านเราเนี่ยสัญญาณการขายของต่างชาติเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ขายออกมาถึง
ครับ
ห้าพัน ล้านอันนี้ต้องกังวลไหมคะ
ผมไม่ได้มองมองส่วนนั้นเป็นกังวลมากนะครับผมเชื่อในส่วนนั้นเองจริงๆแล้วน่าจะมีบางส่วนที่มาจาก
ค่ะ
big lot ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับนะเพราะว่าส่วนมันมีมี big lot ตัวใหญ่หลายตัวเหมือนกันนะครับนะแต่ผมมองว่าในภาพรวมๆผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่างชาติส่งต่างชาติเองก็รู้อยู่แล้วเขาคือเขาออกมาส่งขายอยู่แล้วนะครับนะแต่สิ่งหนึ่งอยากให้มองคือเรามองเรื่องค่าเงินบาทประกอบไว้ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วค่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ได้อ่อนค่าไปไหนนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
มันก็อยู่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากว่าตรงนี้นะครับนั้นถ้ามองกันตามแบบที่ผมถือว่าต่างชาติอาจจะเป็นการล็อกกำไรหรือว่ารอความชัดเจนอะไรบางอย่างกับรัฐบาลหรือเปล่าซึ่งถ้ามองกันตามใจเนี่ยถ้ายุโรปยังมีปัญหาหรือว่าในอเมริกาเศรษฐกิจเขาเนี่ยเองเนี่ยเป็นการเติบโตแบบชะลอตัวอยู่เนี่ยโอกาสที่เงินจะไหลเข้าสู่ในเอเชียว่ามันยังมีสูงมากกว่าเป็นไหลออกด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า
แต่จริงๆผมว่าต่างชาติเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ค่ะ
ฮะถ้าเกิดมาดูแนวรับสำคัญสำคัญที่ไม่ควรจะหลุดเลยถ้าเกิดหลุดมาเนี่ยกลัวจะไหลยาวคุณเจริญมีแนวไหนบ้างฮะ
ก็ถ้ามองเงินจริงจุดรับสำคัญตลาดจะอยู่มันพันห้าร้อยสิบหกกับพันห้าร้อยถ้วนนะฮะมี
ค่ะ
อืม
สองที่สำคัญนะครับแต่ใกล้ๆวันนี้ก็มองตรงห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดไว้ก่อนใกล้ๆสั้นๆนะครับนะฮะนะครับก็จริงๆผมคิดว่าถ้ามองจริงถ้ามองในแง่ของการปรับลงว่ามองลงมาเนี่ยเป็นจังหวะให้คนที่ที่จะซื้อหุ้นเนี่ยให้มองเลือกซื้อหุ้นน่าสนใจกว่า
ค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
นะครับ
จังหวะที่เซ็ตลงมาตามแนวรับที่คุณเจริญว่านี้นะคะ ถ้าหากว่าให้เราเลือก จังหวะในการรับหุ้นเป็นบางตัวเนี่ยแนะนำเป็นตัวไหนกลุ่มไหนคะ
ครับ ครับเราก็ยังมองตัวของหุ้นในกลุ่มของปิโตนะครับเช่นตัวของปตท จี ซี นะครับนะตัวของท็อปนะครับนะแล้วก็กลุ่มแบงก์ผมเชื่อว่ารอบของแบงก์เองก็ยังมาได้อยู่นะดูจากสินเชื่ออะไรต่างๆนะครับนะก็คงเป็นแบงก์ใหญ่นะครับนะนี่เพราะหุ้นหุ้นหุ้นตัวใหญ่นะครับนะส่วนหุ้นตัวเล็กตัวกลางเนี่ยมันแน่นอนว่าเพื่อกลุ่มอสังหาซึ่งก็พวกมันในกลุ่มวัสดุที่เขามาคู่กันตอนนี้เองก็ราคาก็ยังแข็งแข็งแกร่งกว่าตลาดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ผมมองถ้าถามว่าเลือกตอนที่หุ้นลงต้องมองกลุ่มปิโตกับกลุ่มของกลุ่มแบงก์ไว้ก่อนสองกลุ่มนะครับ
ค่ะ กลุ่มแบงก์ตัวใหญ่ๆตัวเด่นๆที่ว่านี้มีตัวไหนบ้างคะ
เราก็มองไปตัวของพวก บี บี แอล K-Bank นะครับนะ เอส ซี บี ต้องบอกว่าดูดูชะลอลงนะฮะก็มองเอาตัวหลักๆก็อาจจะมองพวก บี บี แอล กับ K-Bank ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
หุ้นแบงก์ตัวเล็กตัวกลางล่ะคะ
แบงก์ตัวเล็กตัวกลางจริงๆก่อนหน้านี้เราเราคอมเมนต์มาแล้วคือเช่นตัวของของ เค เค นะฮะนะครับนะแต่เผื่อว่าราคามันขึ้นมาแล้วนะฮะนะครับถ้ามองย่อยลงไปอาจจะมองตัวเบที่ราคายิ่งยังไม่ขยับมาก
ค่ะ
ครับหรือถ้าชอบไปเก็งกำไรอาจจะมองตัวฐานไทย
อืม
ที เอ็ม บี นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้ทาง เค ที ซี มิโก้ มองว่าเซ็ตเด็กไทยน่าจะไปได้ไกลขนาดไหนคะ ถ้าเป็นเป้าทั้งปีเลย
อืมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมว่าเรามองไปที่พันหกร้อยกว่าพันหกร้อยได้แล้วตอนนั้นนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับแล้วตัวที่เคยโดน big lot ไปก่อนหน้านี้อย่าง ซี พี โอ แล้วลงมาเยอะเหมือนกันนี่ราคาเริ่มน่าสนใจหรือยังคุณเจริญฮะ
เอ่อในตัวของ ซี พี โอ นะครับนะผมว่าจริงราคาเขาก็ ไม่ถือว่าลงเยอะนะครับนะนะ
ค่ะ
อืม
ครับนะแต่แรงขายยังเยอะอยู่นะฮะนะครับนะอันนี้ก็เป็นการบ่งบอกบางอย่างว่าราคาหุ้นช่วงนี้เองอาจจะยังไม่รีบฟื้นไปไหนนะครับนะถามว่าน่าสนใจเข้าไปไหมผมคิดว่าช่วงนี้เองก็ยังนะเพราะว่าที่ผ่านมาราคาก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรอจังหวะในการย่ออีกนิดนึงนะคะ
อืม
ครับผมครับครับผม
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าได้ไปหลายตัว
ก็ ค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มแบงก์
ส่วนใหญ่จะเป็น ค่ะ ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะ มองว่ากรอบของดัชนีที่ย่อตัวลงมานั้นน่าจะเป็นจังหวะที่ดีของการตั้งรับ เพราะว่าดูสัญญาณการขายของต่างชาติเมื่อวันศุกร์ที่ขายสูงถึง ห้าพัน ล้านบาท มีบิ๊กหลอตด้วยบางส่วนนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ จังหวะของการตั้งรับนะคะ วันนี้มองที่รับที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะคะ ส่วนกรอบของเซ็ตเด็กในรอบสัปดาห์นี้แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก จุด และ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ถ้าหากย่อลงมาจะรับรับได้ บิ๊กหลอตที่คุณมนายถาม ซี พี โอ นะคะ มองว่าน่าจะต่อรองราคาได้อีกนิดนึง ส่วนตัวที่สามารถทยอยตั้งรับได้เลย นั่นก็คือตัวของปตท.ท็อปนะคะ ส่วนกลุ่มแบงก์มาที่แบงก์ขนาดใหญ่อย่างเช่นแบงก์กรุงเทพ บี บี แอล นะคะ แล้วก็ เค แบงก์ นั่นเองค่ะ